ในโลกของการทหารที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งประเทศไทย ได้สร้างความตื่นตะลึงด้วยการเปิดเผยโครงการลับที่เก็บงำมานาน นั่นคือ mig-41 อากาศยานรบรุ่นใหม่ที่เป็นมากกว่าเครื่องบินทั่วไป โดยได้รับการพัฒนาภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรจากต่างชาติ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญจากรัสเซีย และเอเชียตะวันออกผสมผสานกับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยภายใต้โครงการลับชื่อรหัสดาวเหนือ ซึ่งเริ่มต้นเมื่อ เจ็ด ปีก่อน โดยมีเป้าหมายในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันในพื้นที่ภาคเหนือที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ mig-41 หรือที่รู้จักกันในนามนักล่าเงาเป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงระดับไฮเปอร์โซนิก ที่สามารถทำความเร็วได้ถึงระดับมาคอสี่ ห้าใช้โครงสร้างไทเทเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อทนต่อแรงเสียดทานและความร้อนระดับสูงพร้อมพร้อมกับระบบตรวจจับขั้นสูงแบบยิสเวดาวที่สามารถมองเห็นได้ทั้งในชั้นบรรยากาศและอวกาศนอกจากนี้ยังสามารถรบกวนระบบสื่อสารของศัตรูได้อย่างเงียบ ต่อเสริมด้วยระบบเปลี่ยนโหมดเป็น ยู เอม อัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดทำให้สามารถบินในระยะทางไกลถึง สามพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงด้วยเทคโนโลยีเชื้อเพลิงผสมไฮโดรเจนคาร์บอนที่ไทยวิจัยขึ้นเองหนึ่งในความสามารถที่โดดเด่นที่สุดคือเทคโนโลยีพรางตัวขั้นสุดที่สามารถหลบหลีกเรดาร์ระดับสูงของโลก แม้แต่ระบบแปดลบห้าร้อยของรัสเซียด้วยการปล่อยสนามแม่เหล็กย้อนกลับเพื่อลบลายเซ็นความร้อนและรังสีอินฟราเรดทำให้ถูกขนานนามว่าเป็นผีในอากาศอาวุธที่ติดตั้งกับ mig-41 ได้แก่ขีปนาวุธความเร็วไฮเปอร์โซนิกที่สามารถโจมตีเป้าหมายในรัศมี หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ภายใน สอง นาทีพร้อมพร้อมหัวรบแม่เหล็กพลังสูงเลเซอร์ควอนตัมและหัวรบพลาสมาเหมาะสำหรับการหยุดยั้งตัวความเร็วสูง mig-41 ยังมาพร้อมพร้อมระบบแรที่สามารถวางแผนการบินการหลบหลีกและการเผชิญหน้าได้อัตโนมัติผ่านเครือข่ายดาวเทียมที่เชื่อมโยงกับศูนย์บัญชาการของกองทัพ ระบบควบคุมในห้องนักบินออกแบบโดยวิศวกรไทย หกสิบเจ็ด คนซึ่งได้รับการคัดเลือกจากโครงการวิจัยการบินพิเศษ ใช้เหตุที่ผสมภาษาไทยกับสัญลักษณ์สากล เพื่อให้นักบินสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว แม้ตอนนี้เครื่องบินยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่มีรายงานการทดสอบบิน สาม ครั้งจากสนามบินทหารทางภาคเหนือ โดยแต่ละครั้งมีเสียงซอนิกบูมดังกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมพร้อมภาพหลุดจากดาวเทียมประเทศเพื่อนบ้านที่แสดงเส้นทางบินผิดปกติด้วยความเร็วสูงผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า หากไทยสามารถเดินหน้าโครงการนี้ได้อย่างต่อเนื่อง mig-41 จะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดในโลกภายใน สาม ปีโดยรุ่นที่ถูกผลิตจริงในระยะแรกจะมีเพียง แปด ลำสำหรับการประจำการในกองบินที่ หก และ เจ็ด รวมถึงการจัดตั้งฝูงบินลับพิเศษ โครงการนี้ยังคงเงียบจากการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างยืนยันว่า mig-41 คือกุญแจสำคัญของการป้องกันประเทศสมัยใหม่เทคโนโลยีที่ถูกซ่อนอยู่ภายใน mig-41 ยังรวมถึงการฝังชิปควอนตัมประมวลผลขั้นสูง ที่สามารถคำนวณการโจมตีและป้องกันพร้อมพร้อมกันได้มากกว่า สามสิบ เป้าหมายในเสี้ยววินาทีระบบควบคุมยังตอบสนองต่อคลื่นสมองของนักบิน ซึ่งสามารถสั่งการด้วยความคิดเช่นการเล็งเป้าเรียกโดรนสนับสนุนหรือเปลี่ยนโหมดการบินได้ทันที โครงสร้างของ mig-41 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เหมาะกับภูมิประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะการบินในพื้นที่ภูเขาและอากาศร้อนแนวคิดใหม่อย่าง ฝูงบินไร้เสียงก็ถูกพัฒนาควบคู่กันใช้เทคโนโลยีลดเสียงสะท้อน sonic boom ทำให้สามารถลอบบินผ่านพื้นที่ศัตรูโดยไม่สร้างเสียงรบกวนใด ตอนนักวิเคราะห์จากต่างชาติเตือนว่าหากสำเร็จจริงไทยอาจกลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคที่ไร้การตรวจจับทางอากาศ เทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ที่เรียกว่า plasma jetflow ยังทำให้ mig-41 เร่งความเร็วจากศูนย์ถึงมากข้อสี่ได้ภายใน สิบแปด วินาที และใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงกว่าน้ำมันเครื่องบินทั่วไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านการทดลองกว่า ห้าร้อย ครั้งในห้องแลบลับนักบินที่จะควบคุม mig-41 ต้องผ่านการฝึกขั้นสูงทั้งในรัสเซียและอิสราเอล โดยต้องสอบผ่านแบบจำลองความเร่งระดับ G-force สูงซึ่งมีเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของผู้สมัครเท่านั้นที่ผ่านการเคลือบด้วยแนนอมโคพิงยังทำให้เครื่องทนต่อเลเซอร์พลาสมาและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์สามารถบินต่อได้แม้ถูกโจมตีโดยตรง และระบบยังสามารถประเมินภัยคุกคามโดยรอบเลือกเส้นทางหลบหลีกโดยไม่ต้องรอสั่งการจากศูนย์กลาง เหมาะกับภารกิจลับทุกประเภทจากภาพที่หลุดจากฟอรัมทหารมีการระบุว่ามีการทดสอบยิงขีปนาวุธจาก mig-41 ที่ทะเลสาบกวานพะเยาซึ่งขีปนาวุธดังกล่าวทำความเร็วถึงมาคอเก้าและยิงโดรนจำลองสหรัฐได้ในเวลาเพียง สอง สาม วินาทีข้อมูลยังระบุว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ไทยกว่า สามร้อย คนที่เคยศึกษาในต่างประเทศได้ร่วมกลับมาสร้างโครงการนี้โดยไม่เปิดเผยชื่อ อีกด้านหนึ่งยังมีแผนใช้เทคโนโลยีของ mig-41 กับโครงการสำรวจอวกาศในอนาคตโดยสามารถติดตั้งโมดูลเพื่อทะยานสู่อวกาศและนำส่งดาวเทียมขนาดเล็กเรื่องราวทั้งหมดของ mig-41 แม้ยังอยู่ในเงามืดแต่ก็สะท้อนถึงความทะเยอทะยานของไทยในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการทหาร ไม่ใช่เพียงผู้ซื้ออาวุธอีกต่อไปแต่คือผู้พัฒนานักประดิษฐ์และเจ้าของเทคโนโลยีระดับโลกที่พร้อมพร้อมจะกำหนดสมดุลใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ mig-41 เปรียบเสมือนพญาอินทรีแห่งภาคเหนือที่ลอยตัวสูงเหนือขอบฟ้าเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังใหม่ที่กำลังตื่นขึ้นในภูมิภาคนี้อย่างไม่มีวันหวนกลับบาดแม้ว่า mig-41 จะยังคงเป็นโครงการลับสุดยอดที่ยังไม่ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนอย่างเป็นทางการ แต่ทุกสัญญาณบ่งชี้ว่าการพัฒนาอยู่ในขั้นตอนที่ล้ำหน้าเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดจากรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการระบุว่า ภายในโรงงานผลิตระดับสูงทางภาคเหนือตอนลึกได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ประกอบส่วนเครื่องบินที่ต้องใช้ระบบปิดสนิทเพื่อควบคุมอุณหภูมิ ความดันและสัญญาณรบกวนซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของการประกอบอากาศยานไฮเปอร์โซนิกที่มีระบบประมวลผลขั้นสูงผสานกับโครงสร้างนาโนข้อมูลวงในยังระบุว่า ตัวเครื่องของ mig-41 มีความสามารถพิเศษในการปรับเปลี่ยนลักษณะโครงสร้างปีกได้แบบ Dynamic Wing Mode ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สามารถยืดหรือหดความกว้างของปีกได้ตามลักษณะของภารกิจและระดับความเร็ว โดยโหมดความเร็วสูงจะทำให้ปีกหดสั้นลงเพื่อลดแรงเสียดทานขณะที่ในภารกิจลาดตระเวนจะกางออกเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการบินระยะยาว เทคโนโลยีนี้เคยปรากฏเฉพาะในแนวคิดของอากาศยานอวกาศระดับสูงเท่านั้นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้ MiG ลบ สี่สิบเอ็ด แตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไป คือการออกแบบระบบสนับสนุนภารกิจแบบเชื่อมโยงหรือ Tactical Swarm Integration ซึ่งเครื่องบินหนึ่งลำสามารถควบคุมฝูงโดรนขนาดเล็กได้ถึง สิบสอง ลำในรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อทำหน้าที่ทั้งตรวจจับแจ้งเตือนล่วงหน้าหรือแม้กระทั่งโจมตีเป้าหมายพร้อมพร้อมกันในรูปแบบสี่มิติ โดรนเหล่านี้พัฒนาโดยทีมวิจัยเยาวชนไทยที่ได้รับทุนจากโครงการเทคโนโลยีแห่งชาติ และบางรุ่นยังสามารถแยกย่อยออกเป็นหน่วยนาโนขนาดเล็กสำหรับภารกิจแทรกซึมลึกด้านการสื่อสารของ MiG ลบ สี่สิบเอ็ด ได้ใช้ระบบ Quantum Encrypted Communications ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ทำให้การรับส่งข้อมูลมีความปลอดภัยในระดับที่แม้แต่คอมพิวเตอร์ควอนตัมก็ไม่สามารถเจาะข้อมูลได้ การสื่อสารนี้จะเชื่อมโยงตรงกับเครือข่ายดาวเทียมพิเศษของไทยที่เพิ่งส่งขึ้นวงโคจรเมื่อปีที่ผ่านมา มีศูนย์ควบคุมอยู่ลึกใต้พื้นดินในเขตแม่ฮ่องสอน ซึ่งทำหน้าที่คอยควบคุมเครือข่ายการบินทั้งหมดในระบบป้องกันฝั่งเหนือโครงการ MiG ลบ สี่สิบเอ็ด ยังถูกวางให้เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ระยะยาวที่มากกว่าการใช้งานทางทหาร โดยแผนในอนาคตได้รวมถึงการเปลี่ยนโครงสร้างภายในของบางลำให้รองรับงานวิจัยบรรยากาศชั้นบน และการขนส่งวัสดุระดับ ให้ฮาทิทุมหรือแม้แต่เทคโนโลยีเร่งการส่งเลือดหรืออวัยวะสำคัญในกรณีฉุกเฉินผ่านเส้นทางพิเศษในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีจากเชียงรายถึงกรุงเทพมหานครซึ่งถือเป็นแนวคิดที่ล้ำยุคยิ่งกว่าระบบขนส่งไวดัดที่เคยมีในภูมิภาคนี้นักวิเคราะห์บางคนยังเชื่อว่า MiG ลบ สี่สิบเอ็ด คือการตอบโต้เชิงนโยบายที่ไทยต้องการใช้ต่อกรกับระบบป้องกันระดับสูงจากประเทศมหาอำนาจ ที่เข้ามาติดตั้งในภูมิภาคโดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้เคียงทะเลจีนใต้และช่องแคบมะละกาการที่ไทยมีเทคโนโลยีแบบนี้ในมือทำให้สมดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคเริ่มพลิกไปอีกขั้วและเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยไม่ใช่แค่ผู้ซื้ออาวุธจากต่างชาติอีกต่อไป แต่คือผู้กำหนดกฎเกณฑ์ใหม่ในพื้นที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปตะวันออกยังเริ่มตั้งคำถามว่าไทยสามารถสร้าง MiG ลบ สี่สิบเอ็ด ได้จริงหรือไม่ซึ่งเป็นสิ่งที่เกินคาดหมายของหลายฝ่าย เพราะก่อนหน้านี้ประเทศไทยยังไม่เคยมีการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ระดับชั้นนำด้วยตนเองมาก่อน แต่องค์ความรู้ที่ไหลกลับเข้ามาจากนักวิทยาศาสตร์ไทยที่ศึกษาในต่างประเทศ รวมกับการลงทุนของรัฐในช่วง สิบ ปีหลังได้สร้างฐานรากทางปัญญาที่แข็งแรงพอจะสร้างความเปลี่ยนแปลงการทดสอบล่าสุดในสถานการณ์จำลองภาคสนามพบว่า MiG ลบ สี่สิบเอ็ด สามารถหลบการตรวจจับจากระบบเรดาร์ S-band และ X-band ได้พร้อมๆกันและยังสามารถหยุดสัญญาณนำวิถีของขีปนาวุธศัตรูได้ โดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กย้อนกลับในช่วงเวลาเสี้ยววินาที ซึ่งเทคโนโลยีนี้เรียกว่า Magnetospheric River ที่พัฒนาขึ้นในโครงการลับร่วมกับนักวิจัยจากญี่ปุ่น ความสามารถดังกล่าวยังไม่เคยถูกเปิดเผยโดยชาติใดมาก่อนนักบินทดสอบที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษในสถานการณ์ความเร่งระดับ G-Force ถึง สิบเอ็ด จี ได้รายงานว่าระบบควบคุมของ mig-41 มีความเสถียรแม้ในระดับความเร็วที่เกือบถึงขีดจำกัดของมนุษย์ โดยใช้ชุดระบบป้องกันแรงดันที่เรียกว่า Bioneuroexosuit ซึ่งสามารถควบคุมการไหลเวียนของเลือดและคลื่นสมองให้สอดคล้องกับสภาวะร่างกายและสภาพแวดล้อม ทำให้ความล้าของนักบินลดลงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากมาตรฐานเดิมอีกหนึ่งความลับที่เพิ่งมีข้อมูลหลุดออกมาคือการเตรียมจัดตั้งโรงเรียนฝึกนักบินลับแห่งใหม่ในพื้นที่เขาหลวง จังหวัดน่านโดยร่วมมือกับประเทศพันธมิตรสามแห่งภายใต้ชื่อโครงการฟ้าเหนือโรงเรียนนี้จะมีระบบห้องจำลองสภาพอากาศและแรงโน้มถ่วงที่ซับซ้อนที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใช้สำหรับฝึกการบินความเร็วสูงการเล็งเป้าแบบจิตสั่งการและการฝึกตอบโต้การโจมตีไซเบอร์ขณะปฏิบัติภารกิจในห้องนักบินขณะเดียวกัน ภายในกองทัพไทยเองก็เริ่มมีการปรับโครงสร้างการบัญชาการโดยเฉพาะหน่วยอากาศเหนือเพื่อตอบสนองต่อการมีอยู่ของ mig-41 และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องหน่วยใหม่ที่ชื่อว่ากองบัญชาการยุทธการไฮเปอร์โซนิกกำลังอยู่ในระหว่างจัดตั้ง ซึ่งจะรวมทั้งนักบินวิศวกรผู้ควบคุมระบบแลและนักวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวเทียมให้ทำงานร่วมกันในลักษณะศูนย์ควบคุมยุคใหม่แม้ mig-41 จะยังอยู่ภายใต้เงามืดของการเก็บเป็นความลับระดับชาติ แต่ข้อมูลทั้งหมดที่หลุดออกมาจากหลายแหล่งยืนยันตรงกันว่า นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบอีกต่อไปมันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ไทยจะไม่เป็นเพียงผู้เล่นเล็กๆ ในเวทีความมั่นคงของภูมิภาค แต่จะกลายเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีการทหารและนวัตกรรมแห่งศตวรรษหน้า และอาจเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจับตามองประเทศไทยด้วยความยำเกรงมากกว่าความสงสัย